มาแล้วเนาะกับทักทายสบายดีทุกๆท่านเด้อเนาะทักทายสบายดีกันเช้าวันพฤหัสเนาะ มื้อนี้ก็เป็น มื้อ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกหก เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะตั้งแต่เช้าๆเนาะเข้ามารับสุขรับทรัพย์กันนะตั้งแต่ เช้าแล้วก็วันนี้ก็สิมีทั้งเนาะรัฐบาลแล้วก็
อ๋อ
เนี่ย วันที่สิบหก
สิมี
เนาะเป็น
เออแล้วพันธุ์ไทยน่ะ
มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ดีแล้วก็เนาะมื้อที่พี่น้องจะได้รับโชคกันก้อนใหญ่เนาะกับ รัฐบาลเนาะพี่น้องเนาะก็ขออวยพรให้เนาะทุกท่านแปลว่า ได้อันเนาะได้รางวัลที่หนึ่งกันเด้อเนาะท่านใดที่ว่าเนาะไป จับจองกันกับรางวัลที่หนึ่งเนาะก็ขอให้สมหวังเด้อ <laughs> ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อ
บ่บ่ละพันธุ์ลาวพันธุ์ไทยน่ะ
แล้วก็เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้อบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะ โอนไวจ่ายชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะขอฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องเด้อเนาะคือรับประกันความปลอดภัยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่า อยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะกับบ้านมั่งมีก็ให้เขาให้กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะหวานใจก็สิไปวางเนาะทางเข้าร้านให้เนาะ ตรงคอมเมนต์เด้อท่านใดที่ว่าเข้าไปแล้วก็ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะคือ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับหวานใจแล้วเนาะสำนี้เนาะก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังขอให้มีความสุขทั้งแบบว่าเนาะ แนวทางแล้วก็เนาะกับ เงินทองเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเนาะ มื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าเด้อนิเคอิหุ้นเนาะ สามารถไปพิจารณาได้ทุกๆหุ้นที่แบบว่าพี่น้องแบบว่ามักในหุ้นใดก็ลองไปจับจองกันได้เนาะ มื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเนาะให้วิ่งลูดห้าก็มี ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเนาะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเด้อมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าเนาะสามารถแบบว่าเล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปถึงรอบบ่ายเลยเนาะท่านใดที่ว่า มักในแนวทางของหวานใจก็ลองไปจับจองกันได้เด้อเนาะท่านใดที่ว่าเข้ามาแล้วก็ขอให้มีความสุขเฮงๆปังๆเนาะได้รับโชครับทรัพย์กันตั้งแต่เช้าๆเนาะขอให้เป็นเช้าที่ดีและก็เป็นเช้าที่เนาะพี่น้องที่เข้ามาเนาะ ได้รับโชคลาภนำกันเนาะพี่น้องเนาะก็ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อแล้วก็ ฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้เช่นกันเนาะคือโอนไวจ่ายชัวร์เนาะพี่น้องเนาะรับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่ายังบ่เคยเข้าไปเนาะแล้วก็ บ่ฮู้ว่าช่องทางจะเข้าไปทางใดก็ให้กดเข้าไปตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้ได้เลยเนาะ ที่เป็นภาษาอังกฤษบ้านมั่งมีหกหกหกให้กดที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะคือทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งหุ้น ทั้งฮานอยทั้งลาวทั้งรัฐบาลเนาะก็ ไปจับจองกันได้เลยเนาะพี่น้องเนาะบางทีเราก็อาจจะเนาะซื้อหลายๆบ้านแต่ว่ายังบ่เคยเข้ามาเนาะบ้านมั่งมีเนาะบางทีอาจจะ เขาเอิ้นจังไดเนาะถูกโฉลกกับบ้านที่ หวานใจได้ เนาะเว้ามานั้นเนาะก็อาจจะ แบบเป็นเฮงๆปังๆกัน <laughs> คันว่าคันเว้าไวนี่คือคันสิคันสิเว้าไวคือเว้าบ่เป็นเลยเนาะพี่น้อง <laughs> ขออภัยนำเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็เนาะบ่บ่อยากให้โฟกัสในที่เนาะการเว้าเนาะอยากให้โฟกัสเอาที่ตัวเลขดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะก็เว้าบ่ค่อยบ่ค่อยคล่องปานใดเนาะว่าเว้าแบบ เว้าบ่ค่อยบ่ค่อยเก่งเนาะก็ขออภัยทุกท่านเด้อก็ขอขอบใจเนาะสำหรับ ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆกับแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะขอให้มารอบแรกแล้วก็ขอให้เป็น เนาะ ขอให้มาตัวที่หวานใจได้ ให้พี่น้อง ที่เจาะไปนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวหวานใจเอาคลิป นี่อันแนวทางหุ้นแล้วก็หวานใจก็สิเอาลงแนวทางของรัฐบาลให้เด้อเนาะก็ลองเข้ามา เนาะ มาจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เนาะ จบลงเพียงเท่านี้เด้อขอให้ทุกๆท่านจงโชคดีกับนิเคอิหุ้นเด้อ